ถึงจะเป็นดาวพลูโตก็ไม่ได้ไกลเท่าไร
ครับ50%
ใส่ใจเรื่องไอ้นี้เราแล้วเราจะได้เข้าเรื่องเนื้อเรื่องแทนเนาะดีครับโทษทีที่
พี่ไม่นดพี่ไม่นด พี่ไม่นด
ไม่ไหวขอโทษฟิล์ม อย่าทำแบบนี้ เมย์ไม่เคยได้ยิน เลยนะพี่คะ มารับหน้าฟิล์ม
มือนิดเดียว
ฟิล์ม
ขอยก
ฟิล์มขอรับหน้าพี่
โอเคนะฮึบนะน้องๆฮึบนะ
เอสเลส
ฟิล์มโอ้พี่เกือบตายอ่ะเมื่อกี้ เราไม่ได้รับหน้าตัวเอง
โอเคครับแต่นี่ผ่านครับ
เย้ใจร้ายมากอ่ะ
เขาล็อก
ว่าได้อยู่
ก็ไอเล่นแบบแต่งตัวสวยจังเมย์ก็ต้อง
มันลอย
ชอบมา ชอบมา ร่างหน้าตาอย่างเงี้ย ขอแบบเท่ เป็นไง ไม่เอาเยอะเลย ชอบแก คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เป็นหลักฐานมัดใจคุณ จ้าเฉย โอ้ จ้าเฉย โอ้ยพี่เท่ไม่ไหวแล้ว อยากโดนจับเว้ย
นี่จะไปไหนเนี่ย
ปล่อยเร็วไปนิดนึง
เอา ถามว่าจะไปไหน
ไม่ไปแล้ว
Action.
ตอนที่เราไปเรียนขับรถกันอะ รถมันเป็นอีกแบบหนึ่งหมวกกันน็อกก็เป็นอีกแบบหนึ่งทุกคนก็บอกว่าอ้าวทำไมหมวกกันน็อกมันบล็อกแบ็คแล้วล่ะอะไรเงี้ยมันต้องให้เข้ากับรถเลยก็เลยบอกไว้เฉยๆว่า มันไม่ได้บล็อกแบ็คนะครับเต้ ไออุ่นมีตังค์เท่านี้ไงก็เลยได้ไปเป็นคันนี้
คัดเป็นไงบ้างน้องเจ็บจริงไหมเนี่ยครับหนึ่งที่สามสอกบ้าง ดูศอกให้น้องหน่อย มากอ่ะ
ตกใจเลย
เก่งมาก
ก็เป็นซีนอีกซีนที่ฟิล์มชอบมากๆที่ได้รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ Braille box สำคัญมากๆสำหรับคนที่พิการทางสายตาอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ไม่ต้องไปชนไม่ต้องไปหลบรถเมล์เอ้ยไม่ใช่หลบรถมอเตอร์ไซค์บนทางเท้าอะไรเงี้ย ใช่ไหม มัวแต่ไปอะไรเอ่ย ทำให้ยืนพึมพำพึมพำคนเดียว ก็อีแป้งนี่ไง
อ่ะจังหวะลงไปอีกนิดนึง
เสียงนั่น อันนี้ให้นอนใช่ไหม
ไม่น้ำตาลอยู่บนเตียงกระโดดลงมา
ปวดตอนอีกแล้ว
นี่ว่าต้องเข้าน้ำต้องเข้าแล้วล่ะ
ดูใจให้เราขยับเข้าใกล้กันถึงจะเป็นดาวพลูโตก็ไม่ได้ไกลเท่าไร
เดี๋ยวตายกันหมดนี่นะ